คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากนะครับที่หยุดไปนานสองวันนะครับไม่ได้จุดนะครับเพราะว่า หยุดสงกรานต์นะครับก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับไม่ออกผลนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโรกาจริยายนสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทังหุลูหุลูสวาหายะสาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน ที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวดนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวัน พุธที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชค ด้วยกันกับแอดมินนะครับสำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ